สวัสดีครับ กับผม นายณยศเมืองโคตร รหัสพระอริยะ หกหกศูนย์หนึ่งเจ็ดสอง ครับ การฝึกเพื่อเข้าถึงซึ่งพระสกิทาคามีผลนั้น ผมยึดหลักการฝึกดังนี้ครับ หนึ่ง จับภาพพระ สอง สวดพระคาถาเงินล้าน สาม หลักธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาท วิธีการฝึก การจับภาพพระ ถ้าอยู่ในที่พักจะนั่งตรงหน้าภาพพระขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ซึ่งภาพขององค์หลวงพ่อก็จะเปลี่ยนไปมา เช่น ยิ้ม เคร่งขรึม จ้องหน้าไม่มองหน้า หน้าหนุ่ม หน้าแก่ เป็นต้น ซึ่งถ้าใจไม่มั่นคง หรือไม่หนักแน่นพอ ก็อาจจะหลุดจากการฝึกได้ บางช่วงเวลาอาจจะถูกตรึงให้นั่งนิ่งๆ ก็ต้องนั่งจนกว่าจะผ่านไป และในบางครั้ง ในช่วงเวลาตั้งแต่ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง หรือเวลาอื่น จะมีแสงแผ่รอบบริเวณที่นั่งอยู่ หรือบางครั้งก็เกิดปิติจากการมองภาพขององค์หลวงพ่อ ซึ่งจะสามารถรับรู้ได้ว่าเราน่าจะใกล้เข้าได้เข้าถึงในระดับที่กำลังฝึกแล้ว ซึ่งความรู้สึกนี้จะรู้ได้เอง เป็นเฉพาะของแต่ละท่านเองนะครับ ในกรณีที่สอง ซึ่งเราไม่สะดวกที่จะจับภาพพระสำหรับผมแล้ว ผมจะจับภาพพระไม่ได้ตั้งแต่เป็นพระโสดาบันครับ แต่จะใช้การสวดพระคาถาเงินล้านในใจ แทบจะทุกเวลาของทำกิจกรรมต่างๆ โดยแบ่งความคิดออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง อาจจะดูหนัง ดูไลน์ เล่นเฟซ ก็จะใช้ส่วนที่สอง คือสวดพระคาถาเงินล้านควบคู่ไปด้วยตลอดครับ สาม หลักธรรมในเรื่องปฏิจจสมุปบาท ที่มาของหลักธรรมนี้คือมีอยู่คืนหนึ่ง เวลาประมาณห้าทุ่มกว่า ในขณะที่นั่งจับภาพพระขององค์หลวงพ่อ แล้วเกิดอาการล้าและเหนื่อยมาก คือไม่รู้จะไปต่อยังไง จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลง จู่ๆมีข้อความในเฟซ แจ้งเตือนเข้ามาว่าปฏิจจสมุปบาท ช่วงนั้นยังไม่ได้เข้าเฟซ ดูแล้วไม่สนใจ กลับไปนั่งต่อ นั่งไปสักพักเกิดอยากรู้ ว่าหมายถึงอะไร เลยเข้าเฟซดูเพื่อจะดูว่าใครส่งข้อความมา แต่ข้อความในเฟซหายไป จึงไม่ทราบว่าใครส่งมา เลยไปค้นดู ในช่องทางอื่น ก็อ่านและพิจารณาไปถึงวงจรทั้งสิบสองข้อ ของปฏิจจสมุปบาท และทั้งหมด จุดเริ่มต้นมาจากอวิชชา เท่านั้นล่ะความรู้สึกก็คือดีใจมาก บอกกับตัวเองว่าสามารถไปต่อได้แล้ว ก็ใช้หลักธรรมนี้ร่วมกับ ทั้งสองข้อที่กล่าวมา เป็นหลักในการฝึก ผมเป็นพระสกิทาคามีมรรค วันพุธที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นพระสกิทาคามีผล วันพุธที่ยี่สิบสองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมเวลาฝึก ยี่สิบเอ็ด วันครับ